เวทีทอง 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 เวทีเธอ
กลับมาแล้วนะครับกับเวทีทองเวทีเธอนะครับและตอนนี้เราจะตัดสินด้วยเกมเกมนี้เลยนะฮะจะได้ที่หนึ่งและที่สองและที่สามกลับบ้านไปกับเกมข้อความปริศนา
ครับ ครับ ปริศนา
ข้อความปริศนาของเรามีทั้งหมดสามชุดด้วยกันชุดละสิบข้อข้อละสองคะแนนเพราะฉะนั้นมียี่สิบคะแนนนะครับคำถามของเรานะฮะคำแรกถูกต้องอยู่แล้วหาคำหลังให้เจออย่างเดียวเดี๋ยวเราจะย้ำคำแรกให้นะครับมีเวลาให้หนึ่งนาทีครับ
ครับผมคนที่มีคะแนนมากที่สุดจะได้เล่นก่อนเหมือนเช่นเคยนะฮะคุณเชอร์เบลจะเลือกแผ่นดิสหมายเลขหนึ่ง สองหรือสามครับ
สองอีกแล้ว
หมายเลขสองครับ
เขายกสองกันเยอะมาก
โอ้
ยกสองนะครับผมอ่า ไปครับ
ครับ ป๊าบเขาให้ ไม่ได้ผ่านก่อนได้เลยนะฮะหนึ่งนาทีนะครับเรานำอยู่แล้วอย่าชะล่าใจนะฮะนำเขาไม่กี่ไม่กี่คะแนนเองนะฮะเพราะอันนี้สองคะแนนนะครับข้อละสองคะแนนถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ อา ค่าเงินเกาหลี
อาอะไรครับ
อะไรฮะ
อาวร
ถูกครับ
ถูกครับรับ เอาไว้ชักแฮน
รับอะไรถูกครับ
รับมือรับบะ
อีเอานิ้วมือจับขึ้น
อีอะไร
อียกอีอะไร
อี
ไม่ใช่
อี
ยก คล้ายๆอ่ะ
เอานิ้วมือจับขึ้นมาเขาเรียกอะไร
อีจีบอี
ไม่ใช่อีอะไร
อีจกเหรออีอะไร
ไม่ยกก็อย่างนี้ดิ
อี
แต่นี่คือ
ข้ามข้ามข้าม
ข้าหมอโอ้โหน่าได้มากเอาละครับเตะ สายฟ้าฟาดลงไปที่แฟนคิมเบอร์รี่
พามา
ครับผมลิ้น
ถูกครับ
พระไพมณีเป่าใส่นางยักษ์
ลิ้นปี
ถูกครับ
ถูกครับนครนักร้องดูโอคู่กับจิ๋วแย่เล่นขำๆนะ
พี่นิว
แย่เล่นเอออะไรอะนักร้องคู่ดูโอจิ๋วจิ๋วแย่เล่นแบบขำ
นครนิวยอร์ก
นครนิวยอร์กถูกครับ
นครนิวยอร์ก
ๆถูกครับน้ำ หลังหกโมงเย็นถึงสองทุ่มโดยประมาณ
น้ำอะไร
น้ำน้ำเย็นเอ๊ะ
ไม่ใช่
หลังหกโมงเย็นถึงสองทุ่มโดยประมาณ
อะไร น้ำค่ำน้ำค่ำ
น้ำค่ำ
แล้วอะไรคือน้ำค่ำ
น้ำคร่ำ
เออพ้องเสียงแต่ไม่พ้องรูปฮะ
อียิปต์ อียิปต์
อ่ะ
อียิปต์ฮะ
อียิปต์ประเทศ
อียิปต์
ใช่ฮะ
อ่ะอียิปต์ประเทศอียิปต์
อีเอานิ้วมือจับขึ้น
อียิปต์
หยิบฮะอีจีบอียกไปเรื่อยเลย
ครับผม
อีเห็ดเอ้ย
<laughs> ครับผม
เอาละครับน้ำหลังหกโมงเย็นถึงสองทุ่มโดยประมาณคือน้ำคร่ำฮะ
คร่ำนะครับผมแต่ก็ทำไปได้
ค่ำ
พ้องเสียงแต่ไม่พ้องรูปนะฮะ
แต่ก็ทำไปได้เยอะอยู่นะครับผมเชอร์เบลทำไปได้ห้าข้อสิบคะแนนรวมของเดิมสิบหกคะแนนเป็นยี่สิบหกคะแนน
ครับ ครับผม
มาถึงคุณไอซ์นะครับผมจะเลือกแผ่นดิสหมายเลขหนึ่งหรือสามครับ
ครับ
หนึ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะชี้นึกว่าจะรอชี้พูด
นึกว่าปริศนาฟ้าแลบ
หนึ่งนะฮะ
หนึ่ง น้องต้องทำเจ็ดคำครับเอาละครับคำแรกถูกต้องอยู่แล้วหาคำหลังครับถ้าพร้อมแล้วน้องไอซ์ครับ
ยากไหมคะ
เริ่มครับรุงภาชนะคล้ายหีบ
ลุงดัง
ถูกครับ
ลุ่ม ปักหมุดไปผิดทาง
ลุ่มหลง
ถูกครับ
เดียวฝรั่งไม่หายใจแล้วฝรั่งไม่หาย
เดียวดายเดียวดาย
ถูกครับ
ถูกครับกลูต้าประเทศเราชำระเงินให้แม่ค้าออนไลน์
กูต้าไทโอน
ถูกครับ
ถูกครับ
ลำบุตรของนกสีดำ
ลำสาลีลำลูกกา
อ่ะ
ถูกครับ
อ๋อ
ถูกครับ
ลำสาลีมาจากไหนวะ
อัด ปวดฉี่แต่อดทนไม่ไปเข้าห้องน้ำ
อัดอะไร
อัดอั้น
ถูกครับ
สะ หน้าดำคล้ำลงกว่าเดิม
สมองสะ
ถูกครับถูกครับ
ไข้ฉันไปก่อนนะจ๊ะแพรบแพรบแพรบ
ไข้ลาจากไข้ลาศาสตร์ไข้ไข้ลา
โหเก่งนะ
โอ้โหฉันไปก่อนนะจ๊ะแพรบแพรบ
ไข้
ไข้อะไร ไข้มาเลเรีย
มาลาเรียฮะเขาเรียกมาลาเรียนะฮะฉันไปก่อนนะก็คือมาบามาลาแพรบ
มาลาแล้วก็
ไข้
แพรบคือ
แผลบ
มาลาเรีย
เลียไข้มาลาเรีย
โอ๊ย
ครับผม
ฮะ
หงุดหงิดอ่ะ
โอ้โหเกลียดใช่ไหม
เกลียดมากอ่ะ
แอด
ยากจังวะ
ถึงถึงกับเกลียดเลยนะฮะ
แล้วแอจะเอายังไงเนี่ย
นี่เกลียดเกลียดมาปีกว่ายังไม่เจอตัวมันเลยเนี่ยคนคิดเนี่ย
แต่เมื่อกี้ประทับใจมากเลยฮะกลูต้าประเทศเราชำระ
เออ
อ๋อกูต้าไทยกูต้าไทยโอนเก่ง
เงินให้แม่ค้าออนไลน์กลูต้าไทยโอนตอบมาปุ๊บเลย
คิดได้ไงอ่ะเป็นแอร์กูแบบ
สุดยอดมาก
อืม
อยู่นาน
อืม
งงเลยนะฮะอ่ะ
เออ
ครับผม
แต่คุณไอซ์นะฮะทำไปได้ถึงเจ็ดข้อครับสิบสี่คะแนนรวมของเดิมสิบสี่คะแนนเป็นยี่สิบแปดคะแนนครับ
แปด
ผ่านไปแล้วนะครับผมกับสายแข่งทั้งสองท่านมาถึงสายฮาของเราบ้างแล้วนะฮะ
ครับผม
นะฮะคุณแอรินฮะหมายเลขสามครับจะเป็น
เออ
ครับผม
ของคุณครับ
อืมคำแรกถูกต้องอยู่แล้วนะ
อ่า
ค่ะ
ผ่านไปได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ประ ฝรั่งอุทานแบบหยาบ
ประชิด
ถูกครับ
ๆดวงฝรั่งบอกว่าดีแบบสั้น
ดวงกุด
อ่ะ
ๆดวงดวงอะไร
ตามคนนี้อีก
ดวง
ดวงกุด
อ่ะถูกครับ
เออ ไข่ชาวเขาไปเจอระเบิดยังไม่ทำงาน
ผ่านค่ะ
เกินรัดเข็มขัด
เกินคาด
เกินอะไร ถูกครับ
ออนแอปสีเขียวไว้แชท
ออนไลน์
ถูกครับ
น้ำมันณเดชน์เหยียบเปลือกกล้วย
น้ำมันลื่น
แล้วมันลึกครับ
น้ำมันหล่อลื่น
อ่ะถูกครับ
ถูกครับ แจปืนของฝรั่ง
แจกัน
ถูกครับ
ถูกครับอันนักร้องนำเอนโดฟินสนุกสุดๆไปเลย
อันดา
อ่ะอันดาอะไร
อันดาอัน
เขาสนุกสุดๆอ่ะอันดานะ
ฮะ อันดาเฮ
ไม่ใช่ สนุกอ่ะเขาเรียกอะไร
อันดา อันดาเย่
ไม่ใช่มัน
ไม่ใช่
อันดาแดน
ไม่ใช่
เออ
อันดามันป่ะอันดามันอันดามัน
อันดา
อันนักร้องนำเอนโดฟินสนุก
อันดามัน
ฮะ
แบบสุดๆ
อันดามัน
เออแล้วอันดาเฮอะไรอ่ะ
อะไรวะคนเราสนุกแบบสุดๆคือเฮ้ยเหรอ
แล้วคนจำไม่รู้เรื่องเขาบอกไอ้ไปเที่ยวอันดาเฮกัน
อุ้ยน่าเที่ยวมากทะเลก็สวยอันดาเฮ
ครับผมโอ้โห
นะฮะใครชาวเขาไปเจอระเบิดยังไม่ทำงาน
ใครละงงดิ
งงงงทุกคนงงอ่ะ
ใครยังไม่โต ยังไม่โตเลย เออถ้าไม่ได้นี่ระเบิดเลยนี่แต่นี่ยังมาตูมเลย
เยี่ย
ฮะ
โอ้ยเหนื่อย
เกลียดเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
อย่าว่าแต่น้องเกลียดอย่าว่าแต่น้องกูก็เกลียด
ครับผม
อ่ะเฉลยหมดแล้ว
ครับผมจากคุณแอรินนะฮะโอ้ทำไปได้หกข้อครับสิบสองคะแนนรวมของเดิมสิบเอ็ดคะแนนเป็นยี่สิบสามคะแนนครับ
สรุปอันดับเลย
ครับผมสรุปอันดับคะแนนไม่ต้องแล้วนะครับผมตอนนี้ครับคุณไอซ์มาเป็นอันดับหนึ่งเชอเบลมาเป็นอันดับสองแอรินมาเป็นอันดับสามเพราะฉะนั้นคุณเชอเบลและคุณไอซ์เข้ารอบคุณแอรินตกรอบครับเชิญครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
บาย
ครับผม
แต่ไม่ต้อง
บาย
ขอบคุณนะฮะที่มาสร้างเสียงฮาให้กับเราวันนี้นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากจริงๆ
ไม่ต้องห่วงฮะแต่ไม่ได้ไปชิงทองแต่เรามีตั๋วเครื่องบินกรุงเทพอันดาเฮ
ค่ะ
ครับผม
ให้ไปเที่ยว
ไปกับกรุงเทพอันดาเฮนะฮะ ครับผมไปยกแขนให้สบายใจเลยนะฮะอ่ะฝากกิจการหรือว่าจะฝากผลงานหน่อย
เออผลงานเอาเลย
Healthbox Thailand นะคะใครอยากดูแลสุขภาพก็ติดต่อมาทาง
นี่
Healthbox Thailand ได้เลยค่ะ
ครับผม
อืมครับผมอ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมคุณแอนนี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะน้องๆของคุณนะฮะใครสองคนนี้จะได้ทองคำมูลค่า สองหมื่นห้าพัน กลับบ้านไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับเวทีทองเวทีเธอ
เวทีทองเวทีเธอ